เปาได้อะไรมา ไหนได้อะไรมา
มา
ไหนหน้าตามันเป็นยังไงเปาแปะอะให้แม่ดูหน่อย โชว์ที่โชว์ ไหนอยู่ไหนเม็ดเปาแปะ
สบายดีนี่ไง
นี่เหรอ นี่เขาเรียกว่าอะไร
สบายดีสบาย
ไม่เขาเรียกว่าอะไรอันนั้นอะที่อยู่ในมือ
บอกแม่
เม็ดป๊อแปะเหรอ แล้วใครพาเปาเล่น นิชาเปล่า
แม่ แม่
อ่านิชาอ่าเอาไปใส่น้ำกันดีไหม
ไอเย็น
อันเปาแล้วเอาไปใส่น้ำกันดีไหม
ได้
ดีไหมครับ เอ้ย เอาไปเล่นกัน ป๊าป๊าดู เออไปให้ป๊าป๊าดูเร็ว เดินทางไหน เดินทางไหน เออ เดินไม่ต้อง เอาไปเร็วไปให้ป๊าป๊าดู นี่เปาได้อะไรมาพ่อดูนะ ดูเขาหน่อย อ่ะ อันนี้ให้ป๊าป๊าดู
ได้มา ต้นอะไร ได้มา
อ่ะ ไหนเม็ดเปาะแปะอยู่ไหน ไหน มันเปาะแปะไหม
แม่แม่ ไม่ได้
เปายังไม่ได้ดึงก้านมันน่ะ เปาต้องดึงมันเม็ดเดียวดิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ลองดูดิ เออ วางดิ
นี่
<laughs> มันแตกยัง
มาเจอแล้ว
ไหน อุ้ย
โอ้
<laughs> อุ้ย เอาแตกแล้ว เอา เอาวางไป เออ เอา ก้อนหินไม่ต้องลูก เอา เอาเด็ดมาใส่อีก ไหน มีใครเคยเล่นกันไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไรลูก
อันนี้
เรียกว่าอะไร เม็ดอะไร
ไม่ตัด
เม็ดอะไรป๊อแปะ
แม่บอกไป
ป๊าป๊าต้องดึงอันนี้มันออกด้วยลูก ป๊าต้องดึงอันนี้มันออก เออ ว้าย เอ้ย เออ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เดี๋ยวมันก็ลอยเองอ่ะ อ่ะ ดูดิ เอามันแปะยังดูดิ นิชาชวน อุ้ย แม่ตกใจ ไม่ต้อง ไม่ต้องจับ ปล่อยมัน เอา เอาเด็ดมาใส่ไว้ เอาไม่ให้มันป๊อแปะหรอ อุ้ย นั่น อยู่ในมือมันก็แปะเห็นไหม
เอาฮะ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เอาไงล่ะ เอาที่
เอาเร็วๆ ใส่มา ขอหนึ่งเม็ดครับ เอาตูดมันออกด้วยดิ ไม่เอาตูดมันออกมันไม่แตก อ่ะ เออ ได้ไหม วางก่อน เออ วางก่อน อ่า โอเค วางได้ อ่ะ ดึงออก
อาจจะ
เออ แหละ
ดื้อว่า
ว้าว มีใครเคยเล่นไหมนะ เม็ดเปาะแป๊ะ มันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็เรียกไม่ถูกว้าย <laughs>
นี่ไป
เออ ถูกต้อง โอเค very good very good ไหม อ่ะ มีอีกไหม อันนี้มันแตกแล้ว มันแตกแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้
หายไปไหน
หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ๋อเอง
เห็นไหม
อืมแวะ
โอ้ย แปะอีกแล้ว อ้าว มีอีกไหม มันปอแปะหมดหรือยัง อันนี้หมดแล้ว
อ๋อไม่รู้
มีอีกไหม
เอาไป
อ้าว นั่นมันดอกไม้นี่ นี่ไง เดี๋ยวเปาดูในนี้ อ่ะ มันหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปเล่นกันใหม่ เปาเปาดูในนี้มันมีเม็ดนี้มันยังไม่แตกอะลูก และเม็ดข้างในมันเป็นเม็ดสีอะไรอะ เปาเปาดูดิ เป็นเม็ดสีอะไร ฮะ โอ้ย มันเป็นเม็ดอะไรเนี่ย
แม่ไม่ปล่อย
มันเม็ดลอยๆอยู่เหรอ อ้าว อะไรลงไปเลยเหรอ แล้วกลายเป็นอะไรอ่ะ ฮะ ทำกับข้าวเหรอ
ข้าว
อ้าว ต้มยำเหรอ แล้วต้องจุดไฟก่อนไหม
ไปก่อน
ไหนจุดไฟทำไง จุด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 อ่ะเหยาะเหยาะหน่อย เหยาะเหยาะเหยาะอ่ะใส่น้ำปลาด้วยนะ
มา
ใครกิน กินได้ไหม
ตับตับตับดีเลย
เอาให้แม่กินเหรอ อ่ะ บอกอุ้ยนั่น
เราจะหายไปเลยบ้าน
น้ำหกไปเลย